สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวของความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน อยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานที่มีความสุข เพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าไพ่ที่จับขึ้นมาเป็นพลังงานโดยรวม ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือ Random ก็เป็นพลังงานรวมนะคะ ถ้าอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวจริงๆ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เลือกแบบที่ต้องการ ก็แล้วก็จองโอนโอนจองได้เลยนะคะ จองคิวไว้ได้เลยนะคะ เพราะบางทีบางครั้งนะคะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าอึดอัดอะไรนะคะ ก็จะทำ topic นั้นหรือว่าคลิปนั้นขึ้นมานะคะ มันเป็นบางอย่างที่ที่สื่อกับทุกๆท่าน ส่วนใครที่มี Pick a Card ส่วนตัวหรือที่คุยจับพลังงานส่วนตัว ถ้ามีอะไรที่อึดอัดก็จะบอกนะคะ ว่ารู้สึกอึดอัดหรือว่าอะไรยังไง เพราะนั้นเป็นเรื่องของพลังงานในการใช้จิตใช้ความสัมผัสบางสิ่งบางอย่าง เซนส์สื่อบางสิ่งบางอย่างที่ออกมาจากไพ่และออกมาจากพลังงานของผู้ที่จับด้วยนะคะ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้ใครที่รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะคะ อยากได้ guideline ปรึกษาปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน การงานการเงินความรัก ความสัมพันธ์ทางออกปัญหาชีวิตนะคะ ก็เลือกแบบที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วน Membership ก็แอดลิงก์ด้านล่างนี้ คลิกลิงก์ด้านล่างนี้สมัคร Member ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ ค่ำคืนนี้เป็นพลังงานแห่งความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเหมือนมันมันรู้สึกอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้ เรามาดูซิว่าเป็นยังไงนะคะความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้ค่ะ ความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้ ความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้ เจ็ดดาบ หกไม้เท้า Two of Cups เป็นพลังงานของ คุณและเขาที่มีความเชื่อมโยงกันระหว่างความรู้สึกนะคะ นั่น นั่น นั่นหมายถึงทำไม ถึงรู้สึกเหมือนกับว่ามันอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างสำหรับใครบางท่านณตรงนี้กับคู่ของคุณหรือว่า ความรู้สึกลึกๆของเขาที่เชื่อมโยงระหว่างคุณและเขา เขาเหมือนกับว่าอยู่ ห่างจากคุณอยู่ไกลมีความแตกต่าง หรือมีประเด็นกันหรือมีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขามีความรู้สึกว่าเขาจะหาวิธี หาวิธี ทุกสิ่งทุกอย่างวางแผน ได้กลับเข้ามา ปรับความเข้าใจกับคุณ นะคะ กลับเข้ามาอย่าง กล้าหาญกลับเข้ามาทำให้คุณภูมิใจนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความ ต่างคนต่างมีความเป็นอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ เขาคนนี้อาจจะดูมีความเป็นผู้นำ ดู show off ดูขี้เก๊ก ดูแบบทำอะไรต้องแบบ ดู show off หน่อยๆนะคะ เจ็ดถ้วย เขาหาวิธีอยู่ หนึ่งถ้วย เขาหาวิธีที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ หาวิธีที่จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง คิดถึงอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ อยากนับหนึ่งกันใหม่นะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ได้พบเจอกันในโลกแห่งความเป็นจริง ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าว ได้ปรับได้จูน เพราะเขารู้สึกว่าลึกๆในใจอ่ะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปต่อ มากๆ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาขัดแย้งหรือปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจไม่ลงตัว ก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ หนึ่งถ้วยหรือเป็นการขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพราะความรู้สึก ที่มีต่อคุณลึกๆนั้น เขาชอบคุณจริงๆ ชอบโดยการที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อจริงๆ นะคะ ไม่ได้ชอบแบบ เล่นๆ หรือว่าชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่า one night stand หรือว่า friend with benefits อะไรแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะต่างอายุกัน บางท่านต่างชาติ บางท่านทางไกล บางท่านมีประเด็นนะคะ บางท่าน มีประเด็นทำให้เสียใจ ทำให้ร้องไห้ บางท่านมีการถกเถียงกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ห่างก็นิ่งกันไปนะคะ เขาหาวิธีที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์ต่อไป ส่องคุณอยู่ นึกถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่ รู้สึกถึงคุณอยู่นะคะ อัศวินถ้วย เขาหรือคุณมีความรู้สึกของ มันลงตัว ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ เขาเป็นคนที่ แตกต่างจากคุณแหละ แต่คุณกับเขารู้สึกว่าแรกๆ เริ่มต้นมันดีเหลือเกิน มันรู้สึกโอเค มันมีความสุข มันรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มันใช่ไปหมดเลย แต่มันกลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมันต้องมีประเด็น นะคะ มีประเด็นกันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันไม่ลงตัวด้วยความต่าง ด้วยความขัดแย้งกันบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น เขายังคงที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ต่อไป อัศวินถ้วยแล้วก็เจ็ดไม้เท้า ยังอยากที่จะเดินตามความรู้สึกหัวใจของเขา เพราะเขาชอบคุณ เข้ามาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เดินหน้าหาคุณ ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ออกไปไหน เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง The Tower คุณอาจจะได้รับการติดต่อหรือว่าได้รับการกลับมาของเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เขามีความรู้สึกของการค้นหาคุณในโลกโซเชียลด้วย นะคะ ส่องคุณ คุณอาจจะรู้สึกได้นะคะ บางอย่างหรือว่าอาจจะเห็นเขามาส่องก็ได้ คุณกับเขามี soul connection หรือว่า twin flame ที่คู่กันด้วยนะคะ บางท่านอยู่อาจจะอยู่ในพื้นฐานของ twin เนาะ twin flame หรือ soul connection หรือว่าความเคมีที่เข้ากันบางอย่าง แต่ว่า มันเหมือนกับว่ามันยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่ใช่อะค่ะ เราก็ปล่อยไปก่อน The The World นะคะ การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงสถานะ ถ้าเขากลับมาคราวนี้ คุณอาจจะได้รับการขยับสถานะ หรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่ามันจะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เขาอาจจะเดินทางมาเซอร์ไพรส์คุณอย่างกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ขยับสถานะกันอย่างกระทันหันนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นพลังงานเหมือนกับเขาอาจจะลุยไปต่อ เนี่ยเขาพร้อมที่จะหาวิธีกลับเข้ามาอย่างภาคภูมิใจ กลับเข้ามาแบบ ไปหาวิธีมาแล้วนะนะคะ นิ่งเงียบไปเนี่ยไปหาวิธีมาแล้วนะ จะกลับเข้ามาแบบชัยชนะให้ได้นะคะ ชัยชนะให้ได้จะคว้าคุณมาเป็นคู่รักให้ได้ จะคว้าคุณมาเป็นคู่ชีวิตหรือว่าคอมมิตเมนต์กัน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจให้ได้ หาวิธีอยู่ คิดอยู่ทำยังไงดี จะเริ่มต้นใหม่ขอโทษยังไงนะคะ จะยังไงดี เพราะเขาชอบคุณจริงๆ อยากเดินตามความรู้สึกหัวใจ อยากเดินหน้าจีบคุณ ยังไงก็จะไปต่อ ไม่ คือเขาจะไม่หล่นไปไหนอะค่ะ เหมือนกับว่านี่คือหน้าผา ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร มาขวางกั้น เขาก็จะพยายามยึดอยู่ ไม่ไปไหน ฉันจะไม่หล่นไปไหน ฉันจะไม่ออกไปไหนเด็ดขาด ฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันจะเดินหน้าไปต่อนะคะ นี่ค่ะ The Tower แล้วก็ The World อยากเดินหน้าไปต่อ อยากเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้นะคะ มาดูอีกค่ะ ออกมาสองใบเลย แล้วก็อยากปรับความเข้าใจกับคุณมากๆ คือเขาหาวิธีอ่ะ เขาคิดมากเหมือนกัน เห็นไหมคะ ความคิดมากคิดเยอะ ความแบกอะไรไว้อย่างมากมายเลย Temperance การนิ่งไปห่างไปเนี่ย มันจะ มันจะปรับจะจูนกันแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะได้หรือเปล่า รู้สึกคิดเยอะแล้วก็คิดมาก หาวิธียังไงที่จะปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณนะคะ ห่างกับคุณไป มันทำให้เขาคิดมากคิดเยอะ แล้วก็มีความกังวล เขาอาจจะเป็นคนคิดมากด้วย หรือว่าเขาอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องแบบจัดการในชีวิตของเขานะคะ เหมือนตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ต้องจัดการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เขายังคงอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ ถึงแม้ว่าถ้าในบางครั้งตอนนี้อาจจะยังไปต่อไม่ได้ หรืออาจจะแบบหาวิธีที่จะเข้ามาปรับความสัมพันธ์ หรือว่าลอง ลองจูนความสัมพันธ์กันใหม่ ลองปรับความเข้าใจกันใหม่สิ ว่ามันจะเป็นไปยังไงนะคะ แต่ก็คิดมากเหมือนกัน มีความคิดเยอะ ไม่รู้จะทำยังไง คุณจะโอเคหรือเปล่า คุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์เขาไหมนะคะ นี่คือ topic ของเราวันนี้นะคะ ได้แต่รู้สึกคิดถึง จินตนาการถึงคุณ ส่องคุณและมองคุณอยู่ไกลๆ มันจะมีไหมวันที่คุณคิดถึงเขาแบบเขาประมาณนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกลึกๆของเขาในขณะนี้ค่ะ ส่งทุกคนเข้านอนค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ถ้าอยากปรึกษาเรื่องปัญหาหัวใจ ไกด์ไลน์ทางออกชีวิตทุกๆเรื่อง แอดไลน์ทักแชท แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการนะคะ ถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ